สวัสดีครับ วันนี้สาย สี่ ไฮโลไฮเทคนะครับวันนี้มารีวิวเข็มเล่นไฮโลนะครับ
ใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้า
พร้อมจอกับเข็มนะครับ เป็นชุด
เก๊กท่า
หนึ่งนะครับ รีวิวเลยครับเขย่าเดี๋ยว
รอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้าง
เรารีวิวให้ดูนะครับ ว่าวิธีเล่นเล่นแบบไหนนะครับ
ไอ้สัตว์มึงทำกูเป็นร่างหนึ่ง
เท่
อยากใส่จอแต่วิ่งเข้าไปเตะหน้า
ดูนะครับว่าความชัดชัดแค่ไหนครับ เห็นสามเมตรเลยครับ
สองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง
สามห้าสอง อีกทีครับ
อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง ยั่วเลยไอ้สัตว์มึงทำกูเป็นร่างอยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง
นี่ครับวิธีการเล่นนะครับ มืออาชีพเล่นทุกวันนะครับตัวจริง
สองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง
เห็นไหมครับ
ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง
หก สี่สองนะครับ โอเคนะครับ
ยั่วเอ้ยไอ้สัตว์
ฝากไว้ด้วยนะครับ สาย สี่ ไฮโลไฮเทคครับ
อยากใส่จอแต่วิ่งเข้า
ขอบคุณครับ